ค่ะ วันนี้อยู่กับสวนอิ่มสุขบายบีนะคะ วันนี้จะมาทำสูตรฮอร์โมนไข่นะคะ เร่งดอก เร่งผล เร่งการเจริญเติบโตนะคะ ของต้นพืชทุกชนิดเลยนะคะ วันนี้ก็มีไข่สี่ฟองนะคะ ค่ะ มีไข่แล้วก็มีนมเปรี้ยววิทาเก้นนะคะ หรืออาจจะเป็นยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ แล้วก็มีสารจับใบนะคะ สารจับใบเราใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ เพื่อนๆนะคะ มีน้ำตาลทรายแดงนะคะ ทรายแดงหรือทรายขาวก็ได้นะคะ มีน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็มีชูรสนะคะ ค่ะ ชูรสนะคะ จะทำ เดี๋ยววันนี้เรามาช่วยกันทำนะคะ ค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำขี้เถ้านะคะ ที่เราสกัดมาแล้วนะคะ เป็นน้ำใสๆนะคะ เป็นน้ำขี้เถ้าที่เราสกัดเอาน้ำใสๆ เรากรองทิ้งเอาไว้ประมาณสามวันนะคะ ค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรฮอร์โมนไข่ หมักไว้ประมาณสามวันสามารถที่จะนำไปใช้ได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็มีขวดเปล่าสำหรับกรอกนะคะ เพื่อที่จะละลายนะคะ ค่ะ วันนี้มีไข่นะคะ ใช้ไข่สี่ฟองนะคะ ค่ะ ขอโทษ ลมแรงมาก มีลมนะคะ ใช้ขวดนะคะ มองเห็นนะคะ ใช้ไข่นะคะ เปลือกไข่เราสามารถที่จะนะคะนำไปตากแดดหรือจะนำไปคั่วก่อนก็ได้นะคะ เพื่อที่จะมาทำปุ๋ยเพิ่มแคลเซียมนะคะ ให้กับต้นพืชของเรานะคะ เพื่อนๆค่ะ อาจจะตากแดดก่อนนะคะ แล้วก็เอาไปคั่ว คั่วแล้วเราก็ไปบดนะคะ ค่ะ เราใช้ไข่ ไข่ฟองใหญ่นะคะ เบอร์ศูนย์ สี่ฟองนะคะ ทั้งหมด แล้วก็ละลายก่อนนะคะ ตีให้เขาละเอียดนิดนึงนะคะ ละลายเรียบร้อยนะคะ เราใส่นมนะคะ ค่ะ ใส่นมนะคะ คือก็คือจุลินทรีย์นะคะ จุลินทรีย์ขวดนี้มี หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านตัวนะคะ นะคะ ใส่หมดเลยนะคะ จุลินทรีย์ค่ะ นมเปรี้ยวจะเป็นยี่ห้อใดก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่ชูรสสี่ช้อนนะคะ สี่ช้อนค่ะ สอง สาม สี่นะคะ สี่ช้อนเราจะแยกนะคะ ของในครัวกับของที่เราทำฮอร์โมนเราจะแยกส่วนกันนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทราย หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ เราใส่สี่ช้อนพูนๆนะคะ น้ำตาลทราย แล้วเราใส่น้ำขี้เถ้านะคะ น้ำขี้เถ้าที่เราสกัดมาแล้วนะคะ ใสๆแบบนี้นะคะ เราจะใส่สี่ช้อนเหมือนกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ เราก็จะใส่สี่ช้อนเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ เราจะใส่สารจับใบนะคะ สารจับใบนี้ก็คือเราจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ ค่ะ เราจะใช้น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ สี่ช้อนเหมือนกันนะคะ ค่ะ เราใส่สี่ช้อนด้วยกันนะคะ เป็นสารจับใบของเรานะคะ ที่เรานำมาเป็นส่วนผสมนะคะ แล้วก็ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ละลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลทรายแดงชูรสนะคะ ทำง่ายๆที่เรามีอยู่แล้วในครัวเรือนของเรานะคะ ค่ะ คนให้ละลายนะ ถ้าเรามีเครื่องนะคะ เครื่องปั่นเราก็สามารถปั่นได้นะคะ หรือเราจะใช้ไอ้ที่ตีไข่อะค่ะ คนๆตีให้เขาละเอียดนะคะ แล้วก็กรอกใส่ขวด หรือจะยังไม่ละเอียดก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร เพราะว่าเราจะนำใส่ขวดนี้นะคะ ในขั้นตอนต่อไปเราจะใส่ขวด แล้วก็จะเขย่าเขย่าเขย่านะคะ ค่ะ จะมีประโยชน์มากๆเลยนะคะ น้ำขี้เถ้าทำไมเราถึงใส่น้ำขี้เถ้า เพราะว่าน้ำขี้เถ้าเขาจะปรับนาปรับค่าดินเป็นด่างให้เรา แล้วก็จะไล่มดแมลงให้ด้วยนะคะ เราใส่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็คือเราต้องการให้เขาจับใบจับดอกจับกิ่งก้านกับต้นพืชที่เราไปพ่นนะคะ เราจะใช้อัตราส่วนนะคะ ก็คือเราจะใช้เป็นซีซีนะคะ สิบซีซีต่อน้ำ อย่างเช่น สิบซีซี เราจะใช้น้ำประมาณ สิบลิตรนะคะ พ่นจากข้างบนลงข้างล่างนะคะ ค่ะ เราจะพ่นไปทั่วๆตามต้นไม้ที่เราอยากจะเร่งดอกเร่งผลนะคะ เร่ง การเจริญเติบโตนะคะ เสร็จแล้วนะคะ นะคะ ละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะกรอกใส่ขวดเพื่อที่จะเขย่าอีกนะคะ ถ้าสมมุติว่ายังละลายไม่หมดนะคะ เราก็สามารถที่จะกรอกใส่ขวดได้นะคะ เราใส่แบบนี้นะคะ ค่ะ เทใส่เลยนะคะ นี่นะคะ หมดเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆปิดฝานะคะ อย่างติดอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็ล้างนะคะ ล้างใส่น้ำแล้วก็ไปรดต้นไม้นะคะ เราไม่ทิ้งนะคะ เราจะล้างใช้น้ำนะคะน้ำเปล่าล้าง นะคะรดต้นไม้ได้อีกนะคะ เสียดายนะคะ แล้วก็ล้างล้างอย่างนี้นะคะ หรือจะใส่ในขวดเดียวกัน หรือจะไปรดน้ำต้นไม้นะคะ ไม่ทิ้ง เปลือกไข่เราก็จะไปตากแดดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปคั่ว คั่วเสร็จเราจะปั่นบดนะคะ ใส่กับ ไปใส่ไปโรยใส่ต้นไม้นะคะ เพื่อที่จะ โรยโรยใส่ต้นไม้นะคะ ตามโคนนะคะ ไปบำรุงนะคะ เปลือกไข่เขาจะมีโปรตีนมีแคลเซียมสูงนะคะนี่ก็เขย่าเขย่าเขย่านะคะ เราจะเขย่าเขย่าแบบนี้นะคะค่ะเดี๋ยวเราก็ไป ผสมกับน้ำแล้วเราก็ไปพ่นนะคะค่ะ เขย่าเขย่าเขย่าแบบนี้นะคะ ส่วนประกอบ เราทำมาแล้วนะคะ ได้ผลดีจริงๆนะคะ ได้ผลดียังไงคะ เพราะว่าเราไปพ่นอะโวคาโดนะคะ ดอกอะโวคาโดขาวเต็มเลยนะคะ ค่ะอะโวคาโดงามมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ เขย่าเขย่าแบบนี้นะคะ พอเขย่าทิ้งเอาไว้ แล้วก็เปิดลมนิดนึงนะคะ เปิดลมไล่ลมนิดนึงนะคะ ไล่ลมทุกๆสามวันนะคะ ค่ะ เราจะหมักแบบนี้ไว้สามวัน เราถึงจะนำไปผสมกับน้ำแล้วก็ไปพ่นได้เลยนะคะ อัตราส่วนนะคะ ตามอัตราส่วนหรือเราจะ ใช้หนึ่งช้อนต่อน้ำสิบลิตรก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่หรือเราจะใช้เป็นซีซีก็ได้นะคะ มาตรฐานของเรานะคะ เขย่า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 แบบนี้แล้วก็ตั้งเอาไว้นะคะ ค่ะ แล้วก็ไล่ลมนะจะมีลมนิดนึงนะคะ แล้วก็ไล่ แบบนี้นะคะ เขย่าเขย่าแล้วก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ